สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิตครับวันนี้จะมาพูดถึงดวงชะตาท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับมารับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับว่าเจ็ดวันนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นมีแผนที่ชีวิตอะไรบ้างนะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ต้องบอกว่า เป็นช่วงของเอ่อความคิดวิตกกังวลถึงภาระหน้าที่เอ่อความรับผิดชอบโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะครับอะไรที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดิมนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ ภาระก็ภาระเดิมทุกอย่างก็ของเดิมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นของเดิม pattern ก็เป็น pattern เดิมท่านก็เคยแก้ปัญหามันมาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปวิตกอะไรกังวลกับมันมากจนเกินเหตุนะครับเพราะว่าความวิตกของท่านเหล่านี้เนี่ย มันกลับกลายว่าพอวิตกมากๆเข้ามันไปดึงดูดนะฮะความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้ท่านนั้นลงมือทำมากกว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะขอให้ท่านดูแลอย่างดีนะครับดูแลมันเอาใจใส่มันนะครับคลุกคลีอยู่กับมันตรงนี้จะทำให้ท่านได้ลาภผลได้เงินนะครับได้เงินได้ผลประโยชน์เข้ามาแบบเรื่อยๆตลอดเวลาดีกว่าไหมครับดีกว่าท่านไปเอาเวลาไปเคร่งเครียดไปคิดแต่เรื่องที่เป็นเรื่องเก่านะฮะที่มันเคยแก้ปัญหาไปแล้วกลับมาคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดปัญหาเก่ามันย้อนกลับมาก็ใช้วิธีการเดิมแก้มันก็คือจบเพราะเราเคยแก้ผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านจะต้องปรับแนวคิดให้ได้นะครับและเน้นให้ท่านนั้นนะครับตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำในตัวของเนื้องานให้ดีนะครับเพราะตัวเนื้องานที่ท่านทำเนี่ยกระจุกกระจิกเก็บรายละเอียดให้ดีเอาใจใส่ดูแล take care บริการจัดการให้มันโอเคนะครับท่านจะได้งานเรื่อยๆเลยนะผมจะบอกให้นะครับมันจะมีคนไว้ใจในวงงานนะฮะทำให้ท่านนั้นได้งานเพิ่มขึ้นนะฮะผู้ใหญ่ก็จะมอบหมายงานให้ท่านเพิ่มขึ้นนะครับพองานเพิ่มเงินมันก็เพิ่มนะครับและช่วงนี้การเงินของท่านเนี่ยถึงแม้จะมาไวไปไวแต่มันก็ได้มาเรื่อยๆนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้นะครับ เรื่องของความรักนะฮะสำหรับท่านยังโสดอยู่ช่วงนี้ความรักโอเคครับถือว่าเป็นความรักที่คบกันมาอาจจะเพิ่งจีบกันอยู่ก็ตามหรือคบกันมาสักพักหนึ่งก็ตามถือว่ามันสวยหรูดูดีแล้วช่วงนี้มันค่อนข้างมั่นคงนะฮะมีความมั่นคงขึ้นมากึ่งหนึ่งแล้วนะครับเริ่มมีความมั่นอกมั่นใจต่อซึ่งกันซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามนะครับอาจจะมีการช่วงนี้อาจจะมีการสร้างความเซอร์ไพรส์สร้างความโรแมนติกให้แก่กันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจในความรักที่ดีนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับต้องพึงระมัดระวังเรื่องของเหตุผลนะครับความการที่เหตุผลที่จะรักษาหน้าตามากเกินไปอาจจะมีทิฏฐิใส่กันทำให้เกิดความขัดแย้งกันในครอบครัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ความขัดแย้งของครอบครัวนั้นเกิดจากทิฏฐิมานะของตัวคนในครอบครัวเองอาจจะเกิดจากเรากับคู่ชีวิตเรานะฮะหรือเรากับบุตรบริวารของเราเนี่ยนะครับหรือกับผู้ใหญ่ในบ้านก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกว่าทิฏฐิใส่กันพอมีทิฏฐิใส่กันต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลก็เลยกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆทะเลาะกันด้วยเหตุผลไม่ใช่ทะเลาะเรื่องใหญ่นะครับแต่มันเป็นความไม่พออกไม่พอใจอันนี้สำคัญมากนะครับช่วงนี้พึงถอยเหตุผลที่มาถอยทิฏฐิมานะลงสักนิดนึงนะครับยอมยอมกันหน่อยถอยคนละก้าวแล้วชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุขมากๆยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ ช่วงนี้สุขภาพนะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ต้องพึงระมัดระวังเรื่องของการทานอาหารนะครับ ช่องปากนะครับ ช่องคอจนถึงท้องนะฮะ โดยเฉพาะช่องปากพึงระวังเรื่องของอะไรครับ ช่องฟันนะครับ ฟัน เอ่อ ฟันบิ่น ฟันหัก เลือดออกตามไรฟัน หรือทานอาหารขบเคี้ยวของแข็งแล้ว เอ่อ เอ่อ ฟันบิ่นอะไรเงี้ยนะครับ ต้องพึงระมัดระวังนะครับ ส่วนท่านที่ชอบทานอาหารแปลกๆ หลายๆอย่างรวมๆกันพึงระวังเสาะท้องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของ โชคลาภนะครับ สำหรับท่านอยากได้โชคลาภ โชคลาภอยู่ที่บ้านท่านครับ เพราะฉะนั้นโชคลาภอยู่ที่บ้าน โชคลาภอยู่ที่ ใจท่านที่มีความสุข ถ้าใจท่านมีความสุขนะฮะ ก็ได้โชคลาภ หรือโชคลาภอยู่กับลูกท่านนะครับ ลูกเด็กเล็กเด็กแดงที่อยู่ในบ้านลองให้เขาหาโชคลาภให้ วิธีเหล่านี้ผมเชื่อว่าท่านทำเป็นนะฮะ ก็ลองไปหาเอานะครับ ส่วนท่านที่ชอบเรื่องการลงทุนช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงช่วงการลงทุนแบบ แหม น่า น่าอิจฉาสำหรับคนวันเสาร์ช่วงนี้ลงทุนแล้วโอเคมากเลยครับ ลงทุนแบบวูบวาบวูบวาบอะฮะ คือ ซื้อปุ๊บเขียวปล่อย ปล่อยเสร็จซื้อใหม่เขียวปล่อย ปล่อยเสร็จซื้อใหม่เขียวปล่อย ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์ต้องเป็นการลงทุนระยะสั้นๆ แบบตีหัวเข้าบ้านนะครับ จะดีมากๆนะครับ ไม่ต้องหวังเงินก้อนโตแต่หวังก้อนเล็กแต่แบบเรื่อยๆครับ แล้วท่านก็จะได้ผลประโยชน์จากการลงทุนอย่างที่ท่านท่านปรารถนาเลยทีเดียวนะครับ นั้นเกณฑ์ภาพรวมดวงชะตาท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากบอกไว้คือเหตุผลนะฮะ ดีเหตุผลของเรามีเหตุผลดีครับ แต่เหตุผลถ้าเอามางัดกันปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นทะเลาะกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พึงระมัดระวังอย่าทะเลาะกันด้วยเหตุผลนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นดีอยู่แล้ว การงานดีอยู่แล้วนะครับอ้ออีกอันนึงที่อยากจะฝากเตือนนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ช่วงนี้ระวังนะครับ อย่าไปมีกิ๊กมีกั๊กมีแก๊กอะไรที่ไหนนะครับ อาจจะหลวมเนื้อหลวมตัวแล้วก็พลาดพลั้งเสียท่าเสียทีกันได้ง่ายนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วเขาเขาเหล่านั้นก็มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเราก็มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นการล่วงละเมิดผิดศีลกันซะเปล่าๆนะครับ ก็อันนี้เพื่อใครเมื่อใดก็ตามที่เรามีการละม่วงล่วงละเมิดผิดศีลในข้อสามนะครับ จะส่งผลให้บริวารในปกครองนั้นกระด้างกระเดื่องขึ้นนะครับทำให้มีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นเกณฑ์ภาพรวมดวงชะตาท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ฟังแล้วชื่นชอบชื่นชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ส่วนฟังแล้วนะครับอยากติดตามผลงานผมติดตามได้ที่ Facebook นะครับ ที่เพจ สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิต จะมีการไลฟ์ทุกวันพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ แล้วพบกับบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ